บ้านเมืองอีก อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเป็นวัน คล้ายวันประสูติ ของสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พระบรมราชินี ในรัชกาลที่สิบนะ วันนี้พี่น้องคนไทยหรือ หน่วยงานราชการก็ไป ทำบุญตักบาตรนะ ส่วนที่วัดเองก็ขอเชิญชวนญาติโยม มาทำบุญกันนะ งั้นเราก็จะได้ <coughs> น้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวาย แด่พระองค์ท่าน เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ นะ อันเราในฐานะเป็น พระสงฆ์นิกรเป็น ประชาชนคนไทย เราก็ต้อง <coughs> เคารพนับถือ อย่าเสียงดังครับ <laughs> พญามารน้อย <laughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบสอง มาพูดถึงความขัดแย้ง ในสมัยพระพุทธเจ้า ขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรง ระหว่างภิกษุสองกลุ่ม คือกลุ่มพระธรรมกถึกกับกลุ่มผู้ที่ เรียกว่าเป็นพระธรรมวินัย นะทะเลาะกันเรื่องเข้าห้องน้ำแล้วลืมราด น้ำ <laughs> ทะเลาะกันนานจนพระพุทธเจ้า ได้มาตรัสห้าม ทั้งสองฝ่ายว่า ภิกษุทั้งหลาย พอทีพวกเธอทั้งหลาย อย่าหมายมั่นนะ อย่าหมายมั่นกันเลยอย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลยอย่าวิวาทกันเลยนะ พระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ หมู่ภิกษุนะบางรูปก็ทูลขึ้นว่า ขอข้าแต่พระหมู่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิด ข้าพระเจ้าข้า นะขอพระองค์จงเป็นผู้ มีความขนขวายน้อยเถิดนะ ข้าพระองค์ นะ จะ จะทำให้มัน ไหนเห็นดำเห็นแดงนะ พระพุทธเจ้าก็ <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็ทรง ไม่อยู่แล้วนะ ก็เลยทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายนะ พอทีพอทีนะพวกเธอทั้งหลายอย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลยอย่าโต้เถียงกันเลยอย่าวิวาทกันเลยนะ เมื่อพระองค์ไปทรงห้ามถึงสามครั้งนะหมู่ภิกษุก็ยังกราบทูลกันยืนยันว่า จะทะเลาะวิวาทกันให้มันเห็นดำเห็นแดงนะ ผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสั่งสอนให้ดูตัว นะอย่างทีฆาวุตกุมาร แห่งแว่นแคว้นนะ โกศลผู้ คิดแก้แค้นพระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาสี ในการที่จับพระราชบิดาของพระองค์ นะ พระเจ้าที คีตินะพระเจ้าทีคีตินี้ไปทรมานประจานและประหารชีวิต เมื่อมีโอกาสจะแก้แค้นก็ยังระลึกถึงโอวาทของพระบิดา ว่า นะของพระบิดาว่าที่ไม่ให้เห็นแก่ยาว นะ ไม่ให้เห็นแก่ยาว นะคือไม่ให้ผูกเวรจองเวร นะจูบผูกเวรจองเวรนาน ไม่ให้เห็นแก่สั้นคือ ไม่ให้ตัดไมตรี และ ให้นึกถึงว่าเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร จึงได้ ชีวิตพระเจ้าจึงไว้ชีวิตพระเจ้าพรหมทัต และกลับได้ราชสมบัติที่เสียไป คืนพร้อมทั้งได้พระราชธิดาของพระเจ้าพรหมทัตด้วย นะนี่เรียกว่าเป็นสิ่งที่โชคดี นะจากการที่ พระเจ้า ทีฆาวุกุมารไม่ฆ่าพระเจ้าพรหมทัตเพราะแค้นที่มาฆ่าพระราชบิดาและมารดาของตัวเองนะ แต่เมื่ออดทนอดกลั้นได้กลับได้ดีนะ แล้วหลังจากนั้น พระองค์ก็ทรงตรัสเรื่องทีฆาวุกุมารนี่แหละ ให้โอวาทแก่หมู่ภิกษุ แล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่า คนไพร่ไพร่ ด้วยกันส่งเสียงเอตโร แต่หามีคนไหนสำคัญว่าตัวเป็นผานไม่ เมื่อหมู่แตกแยกกันก็หาได้มีใครรู้สึก เป็นอย่างอื่น ให้ดีขึ้นไปกว่านั้นไม่ได้ได้ไหม พวกบัณฑิตลืมตัวนะ สมัครที่จะพูดตามทางที่ตนปรารถนา จะพูดอย่างไรก็พูดพร่ำ ไปอย่างนั้น หาได้นำพาซึ่งกิเลสที่เป็นเหตุ แห่งการทะเลาะกันไม่ พวกใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่า ผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเราได้ลักของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับไม่ลงนะ พวกใดไม่ผูกใจเจ็บว่าผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเราได้ลักของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับ ได้ นะ ในยุคไหนๆก็ตามเวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวร นะผูกเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาลนะ พวกคนพวกอื่นไม่รู้สึกว่าพวกเราจะแหลกลาน ก็เพราะเหตุนี้ พวกใดสำนึกตัวได้ใน ในเหตุที่มีนั้นความมุ่งร้ายต่อกันย่อมระงับ ย่อมระงับได้เพราะความรู้สึกนั้น ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยังมีได้แม้แก่คนกลักขระ เหล่านั้นที่ป้นเมืองหัก แข้งขาชาวบ้าน ฆ่าฟันคนอื่นแล้วต้อน ม้าโค ขนเอาทรัพย์ไป แล้วทำไมจะมีแก่พวกเธอไม่ได้เล่านะพุทธเจ้าสอนแก่หมู่ภิกษุ ถ้าหากไม่ได้สหายที่พาตัวรอดเป็นปราชญ์ที่มีความเป็นอยู่ดี เป็นเพื่อนร่วมทางแล้วไซ เธอจงทำตัว ให้เหมือนพระราชา ที่สละแว่นแว่นแคว้นซึ่งพิชิตได้แล้วไปเสีย แล้วเที่ยวไปคนเดียว ดุจช้างมาตังคะ เที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่าเพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาลนะ ที่พึ่งพึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อยดุจช้างมาตังคะ เป็นสัตว์มักน้อยเที่ยวไปในป่าฉะนั้นนะ อันนี้ก็คือพระองค์เองเมื่อ อยู่กับหมู่ไม่ได้แล้วก็ไม่อยู่นะส่งเสด็จหนีไป แล้วก็ในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็ ทรงสอนให้แก่หมู่ภิกษุ ชาวเมืองโกสัมพี กลับมารักมาสามัคคีกัน แล้วนอกจากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสว่าอีกหลายสูตรโยมอย่างเช่นพระองค์ทรงตรัสว่าที่ใดก็ตาม มีการทะเลาะกัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก ที่นั้นแม้จะอยู่ใกล้ นะเราก็เห็นว่าที่นั้นไม่เป็นสิ่งที่จะไป ไม่เป็นสิ่งที่จะไปดูไม่เป็นสิ่งที่จะคิดถึงนะ จะป่วยกล่าวพยายถึงมันจะอยู่ไกลนะถือแม้จะอยู่ไกลพระองค์ไม่ทรงเอาใจใส่เลย แต่ที่ใดก็ตามมีความรักความสามัคคีกัน ที่นั้นแม้จะต้องเดินเหน็ดเหนื่อยไปเป็นหลายร้อยโยชน์พระองค์ก็ทรงไป เพราะที่นั้นเป็นที่เบาพระทัยและเป็นที่เป็นไปเพื่อความรักความสามัคคีใช่ไหม อันนี้เอาบทวารธรรมบทนี้มาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ รับฟังกันเพราะว่า เรื่องทะเลาะวิวาทกันมันไม่ใช่เพิ่งจะมี ก็มีหมดอะระหว่าง พ่อกับแม่แม่กับพ่อลูกกับพ่อลูกกับแม่ ครูอาจารย์กับนักเรียน ตำรวจกับประชาชนประชาชนกับตำรวจ ไปจนถึงนายอำเภอผู้ว่าราชการไปจนถึงนายกไปจนถึง นู่นน่ะไปถึงขนาดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังยังทรงสูบหาว่าอย่างนี้นะ แต่เวรไหนๆนั้นเมื่อ ให้อภัยกันแล้วนะอย่างในหลวงก็ทรงพระราชทานอภัยโทษก็คือต้องจบ นะ เพราะเวรนั้นมันจะผูกเวรกันไม่ได้มันต้องจบเวรจบกรรมกันอย่างเงี้ย นั้นพระองค์ตรัสว่าเวรไหนๆก็ตามจะไม่มีการระงับได้ด้วยการ พร่ำหันกันผูกเวรจองเวรกัน แต่เวรไหนๆนั้นย่อมระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวรกัน ธรรมนี้ถึงแม้จะเป็นคำเก่าแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าจะใช้ได้อยู่ตลอดกาลนะ อันนี้จึงถือโอกาสนำธรรมเหล่านี้มา ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ได้สติ ได้ข้อคิด เพราะว่าอย่ามัวทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก เพราะเมื่อเราทะเลาะกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากแล้วก็ ไม่มีนึกถึงศีลนึกถึงธรรมละ ก็มีแต่มึงมึงมึงนะจะฆ่ากันห้ามหันกัน ด้วยอาวุธต่างๆหรือ ด้วยวาทกรรมต่างๆหรือยิ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้สื่อ ด่ากัน นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย พระเจ้าสอนให้เรามีเมตตาให้อภัยต่อกัน จนถึงขนาดพระองค์ทรงสอนหมู่ภิกษุว่า ภิกษุ มีโจรใจบาปหยาบช้า มาจับเธอ มัดแขนมัดขาแล้วก็ให้นอนลง แล้วใช้เลื่อยที่มือมีมือด้ามจับสองข้าง มาตัดที่ตัวเธอขาดเป็นสองท่อน เธอก็ อย่าโกรธโจรถ้าเธอโกรธโจรชื่อว่า ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาหรือของพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนขนาดนี้นะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเรา เห็นข่าวแล้ว มันเป็นเรื่องที่ ไม่มีธรรมกัน ถ้าต่างคนต่างมีธรรมะต่อกันปกครองตามเหตุตามปัจจัยต่อกันเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความเมตตาเป็นธรรมก่อผู้น้อย ให้รักผู้น้อยเป็นเหมือนเหมือนบุตรอ่ะเหมือนลูกของเราอ่ะ ถ้าทำได้อย่างนี้จะไม่มีการทะเลาะกัน นะ แต่ที่มันมีเพราะว่า เรา ไม่ให้อภัยกันนะ ทำอันนี้ถึงแม้จะเก่านานแล้วผู้เจ้าก็ยังมีประโยชน์นะ เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระหว่างประเทศกับประเทศนะ ใช้อาวุธใช้สงครามกันไม่มีหรอกที่ไม่สูญเสีย พระองค์ทรงตรัสว่าสูญเสียทั้งสองฝ่าย แต่แหลกลานทั้งสองฝ่าย นะไม่มีดี ตรงไหนที่จะมาอวดกันเลยนะพระองค์ทรงสอนให้เรามีเมตตาต่อกัน อันนี้มีเฉพาะในพุทธศาสนาเรานี่แหละ สอนให้มีเมตตาสอนให้อภัยต่อกัน นะยกตัวอย่างเรื่องทีฆาวุกุมารเนี่ย ทีฆาวุกุมารเนี่ยนะเห็นพระเจ้า พรหมทัตเนี่ยฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยตอนนั้นยังทรงพระเยาว์อยู่ มีคนแอบเอาไปเลี้ยงนะ เสร็จแล้วพอเติบโตมาก็ คิดว่าจะมาฆ่าพระเจ้าพรหมทัต ปลอมตัวมาเป็นคน เลี้ยงช้างบ้างเป็นคนขับรถบ้างอะไรอย่างเงี้ย จนในที่สุดพระเจ้าพรหมทัตพอพระทัย แล้วก็ให้เป็นคนขับ รถเป็นนายสารถีนะ วันหนึ่ง ไปเที่ยวในป่าทรงประพาสป่า พระเจ้า พรหมทัตเกิดเมื่อยและง่วงอยากนอน ก็บอกว่าทีฆาวุกุมารหยุดตรงนี้แหละเราจะพักนอน แต่ทหารตามมาไม่ทัน นะ พระเจ้าพรหมทัตก็นอนหนุนตักทีฆาวุกุมารทีฆาวุกุมารก็นึกถึง หน้าพ่อหน้าแม่ โอ้ศัตรูอยู่บนตักแล้วแล้วจะเอาพระขันนี้ตัดคอนะ พอนึกอย่างนี้คำอันหนึ่งก็เกิดขึ้นว่าอย่าเห็นแก่สั้น อย่าเห็นแก่ยาว อย่าเห็นแก่สั้น ยาวก็คือท่านยังฆ่าพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยมันจะมีเวรผูกกันไปอีกยาวนาน อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้นก็คือตัดไมตรีที่ดีต่อกัน นะแต่ว่าความโกรธเนาะ พระเจ้าพรหมทัตก็นอนหลับอยู่แล้วเกิดฝันขึ้นว่าทีฆาวุธจะฆ่าพระองค์นะ ทีฆาวุธก็ชักดาบเหมือนกันแต่ว่ามีสติ ตรงที่นึกถึงพระราชดำรัสของพระบิดาอย่าเห็นแก่สั้นอย่าเห็นแก่ยาว พระเจ้าพรหมทัตท่านเป็นใครบอก หม่อมฉันเป็นทีฆาวุกุมารนะ พระเจ้าพรหมทัตว่าเออเราขอชีวิตแก่ท่านท่านจงให้ชีวิตแก่เรานะ ทีฆาวุกุมารก็บอกว่า หม่อมฉัน ถวายชีวิตให้แก่พระองค์ พระเจ้าพรหมทัตเอองั้นเราก็ให้ชีวิตแก่ท่านนะ ทหารตามมาถึงก็ กลับไปเมืองก็ประกาศเลย บอกว่า นี่แหละทีฆาวุกุมาร นะที่ วันนี้เราเจอแล้วนะ เราให้อภัยแก่ทีฆาวุกุมาร นะทีฆาวุกุมารก็ให้อภัยแก่เรา เวรทั้งสองอย่างจบกันไปแล้ว บัดนี้เราจะ สถาปนาทีฆาวุกุมารเป็นพระราชา และจะทรงอภิเษกพระราชธิดาให้เป็นพระชายา แล้วก็กลับไปอยู่เมืองของตัวเอง เห็นไหมอันนี้คือได้สองต่อเลยนะ ได้เป็นมิตรได้เป็นสหายต่อกัน ถ้ามัวผูกเวรกันนะไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นั้นเราก็กลับมาดูหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ เกิดจากการไม่ให้อภัยต่อกัน นะ นั้นการอภัยเนี่ยมันเป็นธรรมที่สูงสุด พระพุทธเจ้าว่าการให้ทานก็ ก็ดี แต่ว่าที่ดีกว่าทานคือการให้อภัยเป็นทานเห็นไหมฮะ นะมีที่ยอดยอดกว่านั้นเลยอย่างเช่นการ ให้อภัยทานแล้ว เนี่ยเป็นสุดยอด การให้ธรรมะนี่ก็เป็นทานที่สุดยอดกว่าทานทั้งหลายเห็นไหม สัพพทานังธรรมทานังการให้ทานด้วยธรรมะ เป็นสิ่งที่ให้สิ่งที่สุดยอดนะ และเป็นลาภเป็นโชคของผู้ที่ได้รับฟังนะ ยิ่งกว่าได้มีเงินทองเสียอีกนะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่ามัวหมายมั่นปั้นหมาย ถึง เวรจองเวรเลยสละซะอภัยเขาซะ อันนี้แหละมันจะเป็นไปเพื่อความสุขเป็นความรักความสามัคคีมันเมื่อมีความรักความสามัคคีกัน ไปทางไหนก็เป็นที่รัก ที่สรรเสริญ เข้ากันได้เหมือนน้ำกับนมนะ อันนี้ก็ถือโอกาสนะมา พูดพบปะกับญาติโยมนำ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะมากล่าวให้ฟัง โดยบุตรสลบพอประมาณนะถ้าจริงๆก็ยาวเหมือนกันนะเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีมาแล้วในสมัยพุทธเจ้า จะไม่เกิดในปัจจุบันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องนี้มันจะจบลงด้วยดีคือการให้อภัย เห็นไหมมันไม่ใช่ จบด้วยดีด้วยกันสู้กัน จะสู้ไปถึงไหนในที่สุดก็ บาดหมางกัน แต่ถ้าให้อภัยต่อกันมันจบนะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมวันนี้มีทั้งหมดสิบสี่ท่านด้วยกัน มีโยมพันธ์ในแก้วมีสุเทพ มีบ้านสวนตะละ แล้วก็ คุณหมอออน แล้วก็อีกหลายท่านนะที่ขึ้นมานะก็ขออนุโมทนา ในในการที่ท่านทั้งหลายสนใจ สนใจในธรรมสนใจในเรื่องตัวเอง เพราะธรรมะนี่เป็นธรรมที่จะทำให้ตัวเรานั้นออกจากทุกข์ นะ ยิ่งเรามีธรรมะมากมีสุตตะมาก เราจะมีเครื่องมือ ในภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเครื่องมือกำจัดกิเลส ให้ออกจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ นะขออนุโมทนาขอเจริญพร